ครับเดี๋ยวเดินอีกซอยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <coughs> ซอยนี้ก็เป็นซอยที่อยู่ด้านหลังนะครับอาจจะ ของอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับซอยนี้ ก็มีอยู่ด้านหน้านะครับเครื่องเสียงมือสองเครื่องเสียงเก่าก็มีนะครับ ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ ของเก่ามือสองอันนี้เป็นเครื่องเสียงมือสองนะ แล้วก็จะเป็น โอ้โหอันนี้ของเก่าสารพัดเลยนะ ผมว่าจะถ่ายซะหน่อย เดี๋ยวถ่ายหน่อย โอ้อันนี้ก็ขายผ้าเต็นท์ ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับก็มีทั้งส่วนที่เป็น ของเก่าเลยและของเก่ามือสองที่เป็นของเก่าค้างสต็อกนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็น โอ้โห อันนี้มันเก่ากึกเลยว่ะ อันนี้น่าจะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะ ดูแล้ว นี่เขามาลื้อหาทองกัน ตรงเนี้ย ลื้อดูว่าเผื่อเจอทอง นะครับ แดดร่มลมตกนะครับประมาณ 4-5 โมงนะครับตอนนี้ ตลาดกำลังคึกคักนะครับตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ โอ้โหฝั่งนี้ โอ้โห ครับ ร้อยเดียวนะครับขายร้อยเดียว
เดียวกัน วันเสาร์นะวันเสาร์นะ
โอ้โหเบ็ดคันเบ็ดโอ้โห ขายร้อยเดียวนะครับ นี่โอ้โห เครื่องเสียงมือสองนะครับ โซนี่ สายไฟเดินมาทางนี้ใคร เขาลุมอะไรกันไปดูสิตรงนั้น เขาเห็นเขาลุมอะไรกันอ๋อเขาซื้อน้ำหอม อันนี้เป็นน้ำหอม โอ้โห
น้ำหอม
น้ำหอมเข็มขัดขายราคาเดียว100 เดียว นะ เดินกลับ
เอา